สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการใช้งานเครื่องอัลตราซาวด์ยี่ห้อ Sonostar โดยตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบ handheld เป็นการใช้งานแบบมือถือ โดยตัวเครื่องนะคะก็สามารถใช้งานได้ทั้งสองด้านเลย ด้านแรกจะเป็นด้าน linear ด้านที่สองจะเป็นด้าน convex ค่ะ โดยอุปกรณ์ที่เราต้องมีควบคู่ไปกับการใช้งานนะคะ ก็คือโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือว่า iPad เนื่องจากตัวรุ่นนี้นะคะไม่ได้มีจอมอนิเตอร์ให้ แต่มีแอปรองรับนะคะ เราสามารถกดโหลดแอปได้ทางช่องทาง iOS แล้วก็ Android เลย พิมพ์คำค้นหาว่า Wireless ยู เอส จี ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนนะคะกดดาวน์โหลดแอปมาไว้ในเครื่องกันไว้ได้เลย โดยระหว่างที่รอตัวแอปดาวน์โหลดเสร็จนะคะเราก็มากดเปิดเครื่องกัน โดยให้กดปุ่มสีเทาตรงกลางหนึ่งครั้ง เมื่อดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะคะ มาที่วิธีการเชื่อมต่อ กดที่การตั้งค่าหน้า Wi-Fi นะคะ ค้นหาชื่อ Wi-Fi ที่ตรงกับตัวเครื่อง
อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการค้นหาสัญญาณ เมื่อค้นหาเจอแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่ตัวชื่อ Wi-Fi ได้เลย พิมพ์ password ที่ติดเข้ามากับตัวเครื่องนะคะ พลิกด้านหลังเครื่อง จะมีตัวข้อความที่เป็นตัวเลขอยู่ตรง คิว อาร์ code นะคะ สามารถใส่ตรงนี้ลงไปได้เลยนะ หลังจากที่กรอก password ไปนะคะ ตรงนี้จะขึ้นเป็นเครื่องหมายติ๊กถูก ถ้าขึ้นติ๊กถูกแปลว่าทำสำเร็จนะคะ กดเปิดแอปกันได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วถ้าเจอข้อความอะไรให้กดยกเลิกไว้ก่อนนะคะ
ตอนนี้ตัวเครื่องกับโปรแกรมก็ได้เชื่อมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากนั้นให้เราหยิบตัวเครื่องขึ้นมาค่ะ กดปุ่มตรงกลางหนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้ตัวเครื่องพร้อมที่จะทำงานแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปทาง PNC จะพาทุกท่านมาดูวิธีสาธิตการใช้งานตัวเครื่องกันนะคะ เราหยิบเจลที่แถมให้มานะคะ บีบไปตรงหัวที่เราจะใช้ตรวจ โดยฝั่งแรกที่เราจะใช้สาธิตให้ทุกคนได้ดูนะคะ คือฝั่ง convex ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการเต้นของหัวใจของผู้สาธิตกันนะคะ กดตัวเครื่องนะคะ ไปตรงบริเวณที่เราต้องการที่จะดูคลื่นหัวใจนะคะ โดยทุกท่านสามารถสังเกตอัตราการเต้นของหัวใจของผู้ทดสอบผ่านหน้าจอแสดงผลได้เลยนะคะ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะคะ อยากจะเปลี่ยนตัวหัวโผบไปใช้อีกฝั่งหนึ่งให้ทุกท่านนะคะทำความสะอาดฝั่งหัวโผบก่อนโดยใช้ตัวผ้าเปียกนะคะ มาเช็ด หลังจากนั้นกดปุ่มตรงกลางค้างไว้รอประมาณ สาม วินาที ไฟด้านบนจะลงมาด้านล่าง ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นเปลี่ยนหัวโผบเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เหมือนกับรอบแรกเลยนำเจลมาทาบริเวณหัวโผบนะคะแล้วก็กดตัวเครื่องเนี่ยไปตรงบริเวณที่เราจะใช้ตรวจหาตัวเส้นเลือดกัน ซึ่งฝั่ง linear นะคะ จะใช้ตรวจดูเส้นเลือดกันโดยวันนี้นะคะจะเป็นการสาธิตการตรวจเส้นเลือดที่คอ หากต้องการที่จะหยุดบันทึกนะคะ ก็กดปุ่มเพียงเท่านี้ก็สามารถเก็บภาพที่อยากเก็บไว้ได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อเราใช้ตัวเครื่องอัลตราซาวด์เสร็จนะคะ การกดปิดนะคะ ให้กดตัวปุ่มตรงกลางค้างไว้นะคะ ให้ไฟสีฟ้านะคะ ดับลงแบบนี้ถือว่าเป็นการปิดเครื่องเรียบร้อยค่ะ
โดยอุปกรณ์ในการชาร์จนะคะ ในกล่องจะให้เป็น wireless charge มาให้ แล้วก็สาย ยู เอส บี ที่หัวชาร์จนะคะ เป็น Type C ค่ะ
ให้ทำการเสียบ Type C นะคะ เข้ากับตัว Wireless แล้วก็เอาหัวเนี่ยเสียบกับตัวที่ชาร์จ แล้วก็เสียบปลั๊กเหมือนชาร์จแบตปกตินะคะนำตัวเครื่องของเรานะคะ มาวางบนแท่นชาร์จนะคะ รอสักครู่หนึ่งให้มันขึ้นไฟสีฟ้าแบบนี้ แสดงว่าตัวเครื่องของเรากำลังชาร์จแบตอยู่นะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมด้านใดสามารถติดต่อที่ PNC Care ได้เลย ขอบคุณค่ะ